ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เขตชั้นนอกแห่งเมืองประกายแสง แสงแดดบ่ายส่องลอดตึกสูงสะท้อนกับกระจกใสจนเกิดเป็นแสงระยิบ เสียงรถพาหนะพลังงานลอยฟ้าดังพาดผ่านเหนือหัว ผู้คนหลากหลายเดินขวักไขว่ในถนนสายหลัก ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าเร่ผู้รอดชีวิตทั่วไปหรือผู้วิวัฒนาการที่มีอาวุธติดตัวชัดเจน หลังบอกลาและแยกทางจากกลุ่มของเซตดอราเวน เรนกับริกเดินอยู่กลางฝูงชน ทั้งสองสวมผ้าคลุมธรรมดาเพื่อไม่ให้สะดุดตา แต่ถึงอย่างนั้นมันก็แตกต่างและดูสกปรกมากสำหรับชาวเมืองทั่วไปทำให้ผู้คนหันมามองอยู่บ่อยๆ แม้จะไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ก็ยังรู้สึกว่ามีคนมองพวกเขาอยู่ เรนได้แต่ถอนหายใจ ข้าว่าเราควรเปลี่ยนเครื่องแต่งกายให้เหมือนกันกับชาวเมืองดีกว่านะ ข้าว่าริกหันไปมองชาวเมืองก็ดีเหมือนกัน แต่ที่นี่ต่างจากทุกที่ที่เราเคยผ่านมา ริกพึมพำ แม้จะเป็นเมืองที่เกิดขึ้นหลังเมืองเก่าพังพินาศ แต่ระบบภายในกลับซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อ มีร้านค้าขายอาวุธวิวัฒนาการ ร้านซ่อมชุดเกราะ แม้กระทั่งโรงเรียนฝึกฝนพลังสำหรับผู้มีศักยภาพ ผู้คนในเมืองเดินอย่างมีจุดหมาย ไม่ใช่แค่เอาตัวรอดแต่มีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้น จนกระทั่งเรนกับริกเดินมาถึงจุดประชาสัมพันธ์ของเมืองที่มีข้อมูลพื้นฐานของเมือง เรนหยุดหน้าจุดประชาสัมพันธ์ดิจิทัลขนาดใหญ่ หน้าจอแสดงข้อมูลเขตต่างๆของเมืองประกายแสงอย่างชัดเจน หนึ่ง เขตชั้นนอกย่านพักอาศัย ตลาด โรงฝึกและโรงพยาบาลเป็นพื้นที่ที่ทุกคนในเมืองสามารถเข้าไปได้ สอง เขตกลางเมืองสำนักงานของกิลใหญ่ สภากลาง พื้นที่ธุรกิจเป็นเขตที่รวมผู้คนที่ร่ำรวยและผู้วิวัฒนาการที่แข็งแกร่งส่วนมากไว้ สาม เขตราชสำนักเขตห่วงห้ามมีตระกูลใหญ่และราชวงศ์ถังตั้งอยู่ สี่ เขตทหารศูนย์บัญชาการมอนิเตอร์ภัยคุกคาม หน่วยต่อต้านราชา กิลใหญ่กว่า ยี่สิบ แห่งตั้งอยู่ในเขตกลางเมือง เรนอ่านออกเสียงเบาๆ มีการแข่งขันรายเดือนเพื่อเลื่อนระดับ ริกชโมกดูด้วยความแปลกใจ ถ้าเราจะเริ่ม ก็คงต้องเริ่มจากที่นี่ก่อน เรนชี้ไปยังพื้นที่หนึ่งในแผนที่ เป็นตลาดมืดฝั่งตะวันตกของเขตชั้นนอก ว่ากันว่าเป็นจุดที่ข่าวสาร คริสตัลพลัง และข้อมูลใต้ดินไหลเวียนอย่างอิสระ และที่นั่นคือจุดเริ่มต้นของคนที่อยากอยู่เหนือระบบ เรนกับริกเดินลึกเข้าไปในเขตเมือง กลิ่นอากาศเริ่มเปลี่ยนเป็นกลิ่นเหล็กและพลังที่ปะปนกัน เมืองนี้ใหญ่เกินกว่าจะเข้าใจในหนึ่งวัน แต่พวกเขาไม่ได้รีบร้อน เพราะนี่คือสนามรบที่พวกเขาเลือกจะเดินเข้าเอง หรืออาจจะเป็นโอกาสเพิ่มความแข็งแกร่งและหาเส้นทางวิวัฒนาการแบบใหม่ ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบสอง เงาของตลาดมืด หลังจากเดินสำรวจเมืองอยู่นานหลายชั่วโมง เรนกับริกก็มาถึงเขตฝั่งตะวันตกของเขตชั้นนอกที่นี่ บรรยากาศแตกต่างจากที่อื่นอย่างชัดเจน อาคารดูเก่าและทรุดโทรมกว่าไม่มีแสงไฟพลังงานตามทางเดิน เสียงพูดคุยเบาๆกับสายตาที่จับจ้องทุกการเคลื่อนไหว ทำให้รู้ได้ทันที พวกเขาเข้ามาในเขตตลาดมืดแล้ว ในซอยหนึ่งที่เต็มไปด้วยร้านขายของผิดกฎหมาย พวกเขาเห็นอาคารไม้เตี้ยๆไม่มีป้ายไม่มีชื่อ แต่มีผู้วิวัฒนาการยืนเฝ้าหน้าทางเข้า คนหนึ่งมองมาที่เรนอย่างจับตา ที่นี่คือจุดกลางของตลาดมืด ถ้าจะหาข่าวหรือซื้อของนอกระบบ ต้องเริ่มจากที่นี่ เรนเอ่ยเบาๆ ทั้งสองเดินเข้าไปผู้เฝ้าประตูไม่ได้พูดอะไรแต่สายตาของยามคาดการพลังของพวกเขาแล้วค่อยๆหลีกทางให้ ด้านในเป็นเหมือนโลกอีกด้านของเมือง บรรยากาศภายในมืดสลัวตกแต่งด้วยแสงไฟสีแดงส้มจากหลอดพลังงานเก่า มีทั้งร้านค้าแผงลอยขายอาวุธคริสตัลที่ห้ามซื้อขายทั่วไป กล่องใส่คริสตัลระดับ อาวุธจากมอนสเตอร์ หิน skill ไข่มอนสเตอร์ หลายระดับถึงพวกเขาจะอยากซื้อแต่ก็ต้องประหยัดเพื่อที่จะใช้เงินที่มีให้เกิดประโยชน์ที่สุดเพราะเงินพวกเขาที่มีใกล้หมดแล้ว มีแม้กระทั่งข้อมูลดิบจากพื้นที่อันตรายภายนอก ริก ดูนั่นสิ เรนชี้ไปยังผนังด้านหนึ่งที่แปะประกาศภารกิจ มีข้อความหนึ่งเขียนว่า รับคนล่าคริสตัลระดับอัศวินขึ้นไปสำหรับการประมูลของตระกูลใหญ่ ค่าตอบแทน คริสตัลวิวัฒนาการ ยี่สิบ เหรียญเงิน และสิทธิผ่านเขตกลางเมือง ผู้หญิงลึกลับในเงา ระหว่างที่เรนอ่านประกาศอยู่เสียงหนึ่งดังขึ้นจากเงามุมห้อง คนแปลกหน้าอย่างพวกนาย ไม่ควรเดินเข้ามาที่นี่โดยไม่มีชื่อเสียงหรอก หญิงสาวคนหนึ่งในชุดคลุมดำกำลังนั่งอยู่หลังโต๊ะโลหะเก่า เธอมีตาข้างหนึ่งเป็นตาเทียมคริสตัล พลังของเธอแม้จะสงบแต่แฝงด้วยแรงกดดันระดับอัศวินขั้นสูง เรนสบตากับเธอโดยไม่หลบ ฉันไม่ได้มาหาศัตรู แค่มาหาข้อมูล เขาตอบนิ่งๆ แล้วนายมีอะไรแลกเปลี่ยน เธอยิ้ม เรนหยิบเหรียญเงินหนึ่งเหรียญที่มีออกมาวางบนโต๊ะ หญิงสาวเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะพยักหน้า เธอยกมือชี้ไปตามทาง งั้นฉันจะให้ข้อมูลบางอย่าง เดินตรงไปตามทางแล้วเลี้ยวซ้ายจะเจอร้านขายข้อมูล เรนกระตุกยิ้ม นี่แค่บอกทางเธอจะเอาหนึ่งเหรียญเงินเลยเหรอ ก่อนที่หญิงสาวคนนั้นจะยิ้ม ในตลาดมืดเขาก็จ่ายกันราคานี้แหละ ริกกระซิบเรนเบาๆ ข้าว่าเจ้าโดนหลอกว่ะ จะไม่สั่งสอนเธอหน่อยเหรอ เรนได้แต่ฝืนยิ้ม ข้าไม่ทำร้ายผู้หญิงเว้ย ไปต่อกันเถอะ พวกเขาจึงได้เดินไปตามเส้นทางที่หญิงสาวแนะนำ และได้แต่หวังว่าจะได้อะไรที่มีประโยชน์กลับมาบ้าง ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบสาม เงียบงันท่ามกลางผู้เฝ้ามอง บรรยากาศในตลาดมืดยังอึมครึมเหมือนเดิม เสียงพูดคุยเบาๆปะปนกับเสียงเครื่องมือวิเคราะห์พลังงานดังเป็นระยะ แม้เรนกับริกจะเดินช้าๆอย่างไม่ดึงดูดความสนใจแต่ในโลกเช่นนี้ แค่ไม่รู้จักก็ถือว่าน่าสงสัย สายตาที่มองจากเงา ริกขยับเข้าใกล้เรนแล้วเอ่ยเบาๆ พวกเขาจับตามองเรา เรนไม่ตอบแต่พลังดวงตาที่ห้าเปิดใช้งานเพียงเล็กน้อย มองเห็นเส้นพลังจากหลายทิศทางที่จับจ้องพวกเขาอยู่ แต่ละเส้นไม่มีเจตนาสังหารชัดเจน เป็นเพียงการจับตาของผู้เฝ้ามอง อย่าใช้พลัง อย่าสบตาใครนานเกินไป เรนกระซิบตอบ จนพวกเขามาถึงร้านรับข้อมูลเงียบแต่มีราคา พวกเขาเดินเข้าไปในร้านเล็กๆที่มีแค่ผนังคริสตัลทึบและโต๊ะโลหะ เจ้าของร้านเป็นชายแก่สวมแว่นขยายพลังพิเศษ ไม่พูดมากเพียงยกมือขึ้นสองนิ้วแล้วชี้ไปยังป้ายที่เขียนไว้ ถามหนึ่งเรื่องราคาหนึ่งเหรียญเงินหรือหนึ่งคริสตัลระดับสูง ถามเรื่องที่เกี่ยวกับกิลใหญ่ ราคาหนึ่งเหรียญทองหรือหนึ่งคริสตัลระดับอัศวิน เรนหยิบเหรียญเงินออกมาเงียบๆแล้ววางลงบนโต๊ะ เมืองประกายแสง ใครเป็นคนควบคุมจริงๆ ชายแก่พยักหน้าหยิบอุปกรณ์บางอย่างขึ้นมาแตะที่โต๊ะ ข้อความสั้นๆปรากฏขึ้นในแผ่นโฮโลกราฟิก ราชวงศ์ถังคุมพลังและเงินกิลใหญ่คุมกำลังคนทั้งเมืองแค่เดินอยู่ในกรอบ เรนพยักหน้าเบาๆก่อนจะวางอีกหนึ่งเหรียญเงินลง แล้วข่าวลือเรื่องพวกที่หายตัวไปในเขตชั้นนอกล่ะ คราวนี้ชายแก่หยุดคิดเล็กน้อยก่อนจะพิมพ์ข้อความใหม่ คนหายไม่ใช่เรื่องแปลกในเมืองนี้ บางคนถูกจับไปทดลองบางคนขายให้กินใต้ดินบางคนเดินเข้าเขตราชสำนักแล้วไม่กลับออกมา หลังได้ข้อมูลพอสมควร เรนกับริกไม่พูดอะไรอีก พวกเขาเดินออกจากร้านอย่างเงียบๆ ไม่มองใครไม่ทิ้งร่องรอยทว่าเมื่อเดินออกจากเขตตลาดมืดทั้งคู่รู้ดี พวกเขาอาจจะไม่ได้ถูกลืมทันที เพราะในที่แบบนี้การมีพลังโดยไม่แสดงตัว บางครั้งก็ดึงดูดได้มากกว่าการอวดอำนาจเสียอีก พวกเขายังได้ไปแลกเปลี่ยนเหรียญเกือบทั้งหมดให้เป็นคริสตัลระดับ เพราะว่าเรนได้ค้นพบบางอย่างในตอนที่เขาใช้ลักษณะวิวัฒนาการของเขาแยกแยะโครงสร้างและส่วนประกอบสสารของเหรียญทอง มันมีส่วนประกอบพลังงานคริสตัลระดับเทียบเท่ากับ ห้า คริสตัลระดับสูง แต่อัตราแลกเปลี่ยนมันคือเหรียญทองต่อคริสตัลระดับสูงเท่ากับ หนึ่งต่อสิบ ขึ้นลงตามเศรษฐกิจของเมืองแต่ก็ไม่มีปัญหาสำหรับเขา นั่นแปลว่าเงินในกระเป๋าของเรนจะเพิ่มเป็นเกือบสองเท่าหลังหักค่าวัตถุดิบทุกครั้งที่เขาใช้ลักษณะวิวัฒนาการสร้างเหรียญขึ้นมาซึ่งใช้เวลาสิบวันแล้วเอาไปแลกเปลี่ยน เรนหัวเราะเบาๆขณะเดินออกจากตลาดมืดและได้แต่คิดในใจ ถึงไม่รู้ว่าใครผลิตเหรียญคนแรกแต่ก็ต้องขอบคุณที่จะทำให้เขามีใช้ไม่จำกัดถึงจะต้องใช้เวลาสักหน่อย เรน ถ้าเราจะอยู่ในเมืองนี้ ต้องเลือกว่าจะมองจากเงา หรือเดินผ่านกลางไฟ ริกพูดเรียบๆ เรายังไม่พร้อมให้ใครรู้จัก เรนตอบกลับอย่างหนักแน่น พวกเขาเดินจากไป ช้าแต่มั่นคง เงียบแต่มีเป้าหมาย ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ แสงสีในเงาเงียบ แม้จะเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยเหล่าผู้วิวัฒนาการ แข่งขันอำนาจและเลือด แต่เมืองประกายแสงก็ยังคงมีพื้นที่สำหรับผู้ที่ต้องการลืมโลกภายนอกชั่วครู่หนึ่ง หลังจากออกจากตลาดมืดเรนกับริกไม่ได้พูดอะไรกันมาก จนกระทั่งพวกเขาเดินผ่านเขตตะวันตกเฉียงใต้ของเมือง ที่ซึ่งป้ายไฟนีออนสีแดงสีม่วงเริ่มปรากฏให้เห็น เราจะเดินจนพลังหมดหรือจะหยุดให้ร่างกายได้หายใจบ้าง ริกพูดขณะยืดไหล่ เรนเงียบไปครู่ก่อนจะตอบเรียบๆ แค่หนึ่งคืน พรุ่งนี้เราจะกลับไปอยู่ในเงาเหมือนเดิม ไนท์คลับ มูนฟอล ทั้งสองเลือกสถานที่ที่ดูไม่หรูหราเกินไปแต่ไม่สกปรกจนผิดสังเกต มูนฟอล เป็นคลับขนาดกลางคนพลุกพล่านพอให้กลมกลืนแต่ไม่แน่นเกินไปจนถูกจับตามอง เสียงเพลงบีทช้าช้ากับไฟสลัวสีม่วงเข้ม ภายในเต็มไปด้วยผู้วิวัฒนาการวัยหนุ่มสาวจากหลายกิลด์ บางคนดื่มบางคนเต้นบางคนก็ เจรจาธุรกิจใต้โต๊ะ เรนและริกเลือกมุมนั่งใกล้บาร์ที่แสงน้อย ของแรงสุดที่คุณมี ริกสั่งกับบาร์เทนเดอร์พร้อมยิ้มกวนๆ ฉันเอาแบบขมจัดไม่ต้องใส่น้ำแข็ง เรนพูดตามบ้างพลางทอดสายตามองไปรอบๆอย่างระวัง สองแก้วถูกวางตรงหน้ารสขมจัดจ้านแสบลำคอเหมือนมีคริสตัลบดละเอียดผสมอยู่ แต่กลับช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายอย่างประหลาด ที่นี่ ไม่เลว ริกพูดพลางเอนตัวพิงโซฟา หญิงสาวสองคนเดินผ่านมาคนหนึ่งหยุดมองเรนก่อนจะยิ้มเล็กๆอย่างมีเลศนัย อีกคนพยักหน้าให้ริกเหมือนส่งสัญญาณ ไม่เลวเลย ริกยิ้มกว้างขยับไปทักทายเบาๆ แต่เรนกลับมองเธอคนนั้นอย่างวิเคราะห์ ไม่ใช่เพราะระแวง แต่เพราะอ่านนิสัยจากการเคลื่อนไหว เธอไม่ใช่สายล้วงกระเป๋าไม่ใช่นักฆ่า แต่เคยฝึกการพรางพลัง เขาพึมพำกับตัวเอง หญิงสาวคนนั้นเหมือนจับได้ว่าสายตาเรนอ่านทะลุเธอ เธอเพียงยิ้มแล้วเดินผ่านไปไม่พูดอะไร แม้จะเป็นคืนแห่งการพักผ่อนแต่ในโลกแบบนี้ แม้แต่แสงไฟและเครื่องดื่ม ก็อาจเป็นเพียงหน้ากากของบางสิ่งที่อันตรายยิ่งกว่าอาวุธ ดื่มได้ แต่จำไว้เรานั่งอยู่ท่ามกลางคนที่พร้อมแทงข้างหลังได้เสมอ เรนเตือน ริกหัวเราะเบาๆ รู้แล้วนะแต่ก็ใช่ว่าจะหนีจากมันได้เราแค่เลือกว่าจะเต้นบนมีด หรือเดินในเงาเท่านั้นเอง เรนถอนหายใจก่อนจะพิงหลังไปที่โซฟา แบบนี้ก็ดีเหมือนกันเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง แต่ข้าคิดว่ามีราชวงศ์ถังจะได้เจอเหมือนเมืองจีนโบราณแล้วได้เข้าไปในหอนางโลมอะไรพวกนั้นซะอีก คืนนั้นผ่านไปอย่างเงียบงัน ไม่มีการปะทะไม่มีการหายตัวไม่มีเสียงกรีดร้อง มีเพียงแสงไฟเสียงดนตรีและคำพูดจากคนแปลกหน้าที่เราอาจได้เจออีกในสมรภูมิครั้งหน้า ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบห้า เช้าที่หมอกยังไม่จาง แสงอาทิตย์อ่อนๆของเช้าวันใหม่สาดผ่านม่านบางของห้องพักราคาถูกที่อยู่บนชั้นห้าของอาคารแถบเขตกลางเมือง เสียงจอแจของเมืองยังคงดังอยู่ห่างๆแต่ไม่วุ่นวายเท่าเขตตลาดมืดหรือย่านกิล เรนลืมตาขึ้นทันทีที่ได้ยินเสียงบานประตูจากห้องข้างๆ มือยังวางไว้ใกล้ด้ามดาบปีกเหล็กอย่างเคยชิน ยังไม่ถึงเวลาไว้ใจเสียงใดในเมืองนี้ เขาคิดในใจ อีกเตียงริกยังหลับอยู่โดยมีขวดแก้วเปล่ากลิ้งอยู่บนพื้น กลิ่นเครื่องดื่มจากเมื่อคืนยังติดอยู่บนเสื้อผ้า เมื่อคืน ดีนะ เสียงริกครางเบาๆขณะพลิกตัว หลังล้างหน้าเปลี่ยนเสื้อผ้าทั้งสองออกจากห้องพักเดินดูตลาดยามเช้าที่นี่ไม่ต่างกันกับตอนที่อยู่บนโลกเลย แต่ต่างกันที่เทคโนโลยีและอาหารที่ส่วนมากนั้นได้มาจากมอนสเตอร์เท่านั้นเอง จนในที่สุดพวกเขาก็มาถึงยังร้านอาหารเล็กๆข้างถนนพวกเขาสั่งอาหารทันที เสียงวิทยุเก่าที่ติดไว้ตรงมุมร้านกำลังรายงานข่าวของเมืองแบบเบาๆผ่านคลื่นท้องถิ่น เกิดการหายตัวของกลุ่มนักล่าผู้วิวัฒนาการจากกิลรองที่เข้าไปในโซน เอ็กซ์ สี่สิบเจ็ด ยังไม่พบร่องรอย เรนเงียบไปเล็กน้อยก่อนจะหันไปถามเจ้าของร้าน โซน เอ็กซ์ สี่สิบเจ็ด อยู่ที่ไหน หญิงเจ้าของร้านร่างท้วมหยุดมือที่กำลังหั่นขนมปังแล้วตอบอย่างไม่เต็มเสียง อย่าไปแถวนั้นเลยค่ะ มันเป็นเขตอุตสาหกรรมเก่าที่ยังไม่ฟื้น แต่ก็มีข่าวแปลกๆอยู่บ่อยๆ พวกทหารยังไม่กล้าเข้าไปด้วยซ้ำ ริกเลิกคิ้ว ข่าวพวกนี้มีใครสนใจจริงๆบ้างไหม มีค่ะ กลุ่มข่าวลับที่เรียกตัวเองว่า แสงในหมอก พวกเขากระจายข้อมูลที่เมืองไม่อยากให้รู้ แต่ก็ติดต่อยาก เรนไม่ได้พูดอะไรอีกขณะกินอาหารจานเล็กๆอย่างเงียบๆ แต่ในหัวเขาข้อมูลเริ่มเรียงตัว โซนต้องห้าม การหายตัวของผู้วิวัฒนาการ กลุ่มแสงในหมอก เมืองที่มีพลังแต่ไร้การปกครองจริง ราชวงศ์ถังที่ยังไม่เคลื่อนไหวและอาจซ่อนบางอย่างเอาไว้ เราจะอยู่แถวนี้ต่ออีกวันแล้วเริ่มหาสิ่งที่เราจะทำต่อไปว่าคืออะไร เรนพูดเสียงเรียบ ริกถอนหายใจ อีกวันในเมืองที่ทุกคนดูเหมือนจะใส่หน้ากากกันหมด ก็ดี จะได้รู้ว่าใครหน้าจริงกันแน่ ปลายหมอก เริ่มเผยเส้นทางใหม่ แม้จะไม่มีการต่อสู้ ไม่มีมอนสเตอร์ไม่มีเลือดไหล แต่การวิวัฒนาการนั้นไม่จำเป็นต้องมาจากการต่อสู้เพียงอย่างเดียว และข้อมูลที่ได้ในเช้านี้อาจสำคัญกว่าคริสตัลระดับราชา เพราะในเมืองที่ทุกคนเงียบ การรู้ว่าใครพยายามจะพูดอาจเป็นกุญแจที่เปลี่ยนโลก